สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหมก็สวัสดีน้องอิงอิง
สวัสดีค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
อิงอิงณภัสร์ใช่ไหม ก็ มาทำพิธีกับพี่หลายรอบแล้วพี่ก็ช่วยฟรีอยู่แล้วทุกคนน่ะไม่ใช่แต่หนูนะใครมาพี่ก็ช่ว่ยฟรี
ใช ใช่
ดูหมอให้ฟรีลงนะหน้าทองลงนะหน้าเงินใช่ไหมสักยันต์ใช่ไหมลงกระหม่อมแล้วก็ใครที่
อ่า
ผีเข้าโดนไสยศาสตร์โดนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยพี่ก็จะทำให้ฟรีหมด ผลที่ทำพิธีให้เราเนี่ย เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังอีกรอบดิ
ตอนนี้ใช่ไหมคะหนูอ่ะเคยบอกไว้แล้วว่าหนูอยากได้กลับมาเป็นนักแสดงจำได้ปะอาจารย์
อื ม
ที่หนูบอกว่าอยากได้แต่ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาทำงานหรือเปล่าทีเนี้ยปรากฏว่าหนูอ่ะอยู่ดีๆอ่ะก็ได้ไปเป็นตอนแรกเป็นเอ็กซ์ตร้าเสร็จปุ๊บเขาขยับมากลายเป็นว่าหนูได้บทเป็นตัวนางเอกเลย
อืมอืม อืมอืม อืม
ใช่แล้วทีเนี้ยพอตอนเนี้ยถ่ายทำไปแล้วค่ะจะจบเรื่องแล้วแล้วก็
จะ เมื่อไหร่อ่ะ จะได้ดูเมื่อไหร่อ่ะ
จะได้ดูช่วงเดือนกรกฎาสิงหาค่ะ
ทั่วประเทศเลยเหรอในโรงภาพยนตร์
ทั่วทั่วประเทศเลยค่ะเข้าโรงภาพยนตร์ทุกทุกที่เลยแล้วก็หลังจากนั้นเข้า
เออ จะอุบไว้ก่อนไหม อุบเรื่องไว้ก่อนไหม
ไม่อุบค่ะขายของเลย
เอาเรื่องอะไร เรื่องอะไร
ลบหลู่ค่ะ สร้างมาจากเขาโครงเรื่องจริงด้วยอาจารย์
อ๋อ
อันนี้ลองหนูคุยกับอาจารย์ได้เลยใช่ไหม
เปิด ได้เนี่ยคุยได้เนี่ยคุยกับ
คือ ในที่ถ่ายทำเนี่ย หนู ที่สถานที่ที่ถ่ายทำเนี่ยคือสุสานที่หนูไปรำอ่ะ
อืม
อาจารย์
อ๋อ
แล้วหุ่นนางรำอ่ะเป็นหุ่นของจริงซึ่งหนูต้องจับ
เออ เออ
หนูเพิ่งรู้หนูก็เลยไม่รู้ว่ามีอะไรติดกลับมากับหนูไหม
เออ อ๋อก็ลงของกันไว้ให้เยอะแยะแล้วนี่ ใช่ไหม
ไม่มีใช่ไหมอาจารย์
ก็เดี๋ยวจะลงให้อีกไม่ต้องไปกังวลหรอก
หนูกลัวเพราะว่าไปจับหุ่นของจริงแบบล้ม
เออไม่เป็นไรหรอก ก็ลงหัวอะไรเงี้ยนะ
คือลบหลู่จริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยสนุกมากต้องไปดูค่ะ
ใช่ไหม เออเราเป็นนางเอก
และนางเอก
เออ
สวยมาก
อ่ะงั้นก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตหนูลงโซเชียลเป็นวิทยาทานก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็ หนังนี่ก็จะเปิด กรกฎาเหรอได้ดูได้ไหม
ใช่ค่ะ
เออ โอเคก็หนึ่งที่พี่ทำพิธีไปก็ได้เป็นนางเอกแล้ว
ได้กลายเป็นว่าได้กลับมาทำงานในวงการบันเทิงจริงๆแล้วได้เป็นตัวเอกแล้วได้หนังได้เล่นหนังต่อด้วยได้ถ่าย
อ๋อ
MV ต่อด้วยอีก
เออดีเลยเฮงๆเลยนะ
ใช่แล้วเขาแบบว่าชมว่าแสดงดีมากได้งานต่อ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่น ก็พี่ทำให้เราฟรีอยู่แล้วก่อนอื่นเรามาหาพี่เนี่ยเราคิดว่าพี่จะ
อ๋อ
เสกให้เราได้ดีขนาดนี้ไหม
ก็ไม่รู้ว่าหนูได้รถ BM มา
ได้ราคาเท่าไหร่
4 ล้านกว่าตัวท็อปสุดเลย
แล้วเงินอ่ะ เงินสดได้มั่งไหม
เงินสดได้มาสิคะ
ได้เท่าไหร่
ได้จาก ได้จากทั้งทำงานก็ถ้าเดือนแรกรวมรวม
รวมๆเป็นเท่าไหร่อ่ะ รวมๆอ่ะตอนเนี้ยรวมๆ
รวมค่ารถรวมเลยนะ
ตั้งแต่พี่เสกให้อ่ะรวมๆเนี่ยตอนนี้ได้เงินเท่าไหร่
10กว่าล้าน
ได้10 กว่าล้านเอาไปดูแลพ่อแม่นะ
แล้วเอาไปให้พ่อแม่หมดเลย
เออดีเลยอ่ะทีนี้ แล้วตอนนี้ก็มีงานเข้าหลายอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยววันที่31เนี่ยคือตอนเนี้ยคิวงาน2 เดือนเนี่ยคือเต็มเลยตารางเต็มเลยใช่ค่ะคือมีให้สัมภาษณ์มีอะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศเดี๋ยวต้องบินไปคุยเพราะว่าเขาให้ตัดสินใจระหว่างเซ็นสัญญากับทางเกาหลีหรือว่าจะเซ็นกับทางไทย
เต็มทุกวันเลย ต่างประเทศด้วยใช่ไหม อืม งั้นวันนี้พี่ก็จะต้อง เอาของที่เสกออกไปให้หมด <laughs>
ไม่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 อาจารย์
อำน้องนี่แนะนำเพื่อนมาอีกเนี่ยพี่ทำพิธีให้เพื่อนแล้วนะ
ไม่เพื่อนหนูคนเนี้ยตอนแรกจะทำงานร่วมกันเป็นผู้จัดการทีเนี้ย
เออ อ๋อ
แต่ว่าเขายังไม่มี connection แบบเยอะพอหนูก็เลยติดต่อเพื่อนพี่เอสุภาชัย
อืม อ๋อ
ใช่เขาก็เลยมาเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้พี่ซอยุนเนี่ยเขาช่วยในเรื่องของทางเกาหลี
อืม อืมเมื่อกี้
ใช
ทำให้น้องซอยุนแล้วใช่ไหม
่
happy ไหม
ทำงานด้วยกันได้ใช่ไหมอาจารย์ดวงอะ
เอาอาบน้ำมนต์ให้แล้วลงนะ
ดวงทำงานด้วยกันได้ใช่ไหม
ดีแล้วนี่ดวงโง่เฮงก็ อันนี้เป็นคนคิดอันนี้เป็นคนปฏิบัติก็ดีนะ
ดีใช่ไหม
นี่เขาเจ้าความคิดวางแผน เราก็ปฏิบัติไง ปฏิบัติก็ลุยงานไงเข้าใจความหมายไหม
อ๋อ
มันก็แมทกันไม่มีอะไรดวงคู่เพื่อน เขาเรียกดวงคู่เพื่อนสนับสนุนกันดีไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวพี่ค่อยทำพิธีเสร็จค่อยดูหมอให้เราอีกทีนึง <laughs> ทำเป็นเคสๆไปก็สรุปแล้วตั้งแต่พี่ทำพิธีให้เราไม่กี่ครั้งเองนี่เราเจอพี่แค่
อาจารย์รู้ป่าวว่าหนูงกอาจารย์มากเลยนะ คือหนูไปขายอาจารย์ไว้เยอะมากว่าอาจารย์แบบทำนู่นทำนี่ได้แต่พอเอาเข้าจริงๆปุ๊บหนูไม่ให้มาเจอ
เออเนี่ย เออ มีพรรคพวกบอกอะน้องอิงอะ เขาไม่ให้ใครมาเจอพี่เลย <laughs> เขากลัวจะทำอะไรนะกลัวให้ทำให้รวยกว่า
ไม่เดี๋ยวแบบพาคนแบบบางทีไม่ดีมาหรือแบบอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
<laughs> อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ไม่อยากให้เจออาจารย์แบบอะไรเงี้ยงกอาจารย์ไว้
<laughs> เอาละเดี๋ยววันนี้พี่จะทำพิธีเสริมให้เป็นสิริมงคลก่อนจะได้ รวยๆปังๆเยอะๆอ่ะเพราะเราชอบเล่นการเมืองไม่ใช่เหรอวันนั้นเห็นเล่าให้พี่ฟังอ่ะ
ชอบเล่น
ถ้ารวยๆอยากจะไปช่วยอยากจะไปช่วยคนใช่ไหม
จริงๆอ่ะชอบเล่นการเมืองตอนเนี้ยสสก็กำลังตามตัวหนูอยู่แต่หนูก็ติดการแสดงอยู่เหมือนกัน
เออ งั้ นพี่ว่าตามดวงเล่นการแสดงให้จบก่อนดีกว่าเล่นละครอะไรน่ะหนังภาพยนตร์
อีกยาวเลยค่ะเพราะว่ามีงานต่อเลย
อ่ะเอาออกซะบ้างไหม
เดี๋ยวไม่เอาออกไม่เอาออก
<laughs> จะได้มีงานน้อยๆหน่อยก็แสดงว่าคิวเต็มไปทั้งปีเลยมั้งเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ก็ยังไม่ทั้งปีค่ะ
คิวเต็มกี่เดือนแล้วเนี่ย
2 เดือนนี้
2 เดือนนี้ก็เต็มทุกวันแล้วมีทั้งร้องเพลง
เต็ม มันก็ไม่ถึงกับทุกวัน
ร้องเพลงจะออกยังเนี่ย
ก็คือเดี๋ยวรอถ่ายทำหนังเสร็จต่อไปก็ทำ
เออ
MV ต่อเลย
เออดีแล้ว ก็ดีแล้วเอ้าวันนี้จะให้พี่ทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
หน้าทองเสริมเรื่องความลงความรักเอยเตยหอม
เออแล้วอะไรอีกอ่ะ เรียกเงินโชคลาภ
เรียกเงินเรียกทรัพย์โชคลาภ
ก็ได้ไปเป็น10 ล้านจะเอาอะไรกันเอาเยอะๆกว่านี้
ไม่คือ 10 ล้านเนี่ยมันรวมค่ารถแล้วอาจารย์
เออ
แล้วก็เป็น
เออ เออ
จ่ายหนี้ที่บ้านอีก
โอเคดีแล้วล่ะจะได้ไปดูแลพ่อแม่เข้าใจความหมายไหม
สรุปตอนเนี้ยหนูก็คือเหมือนมีเงินใช้เป็นเดือนต่อเดือน
ดีแล้วให้เรียกเงินใหม่
อยากได้แบบเงินก้อนเรียกเงินใหม่แบบให้เยอะๆแบบ
อ่ะ เลยไม่รู้จบ
ธุรกิจแบบว่า
รถก็ได้แล้วบ้านก็ได้แล้ว
success บ้านยังไม่ได้อาจารย์
สงสัยหลุดปากเนี่ยสงสัยจะได้บ้านอยู่แล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลงหัวให้ ก็ลงแบบเดิมเลยนะเอาสีผึ้ง หลวงพ่อกลวยเหมือนเดิม
แต่วันนี้ต้องอาบน้ำมนต์นะเพราะจะได้ถอนของออกให้หมด
เอา เดี๋ยวค่อยทำทีละเรื่องดิ เอา ลงเพื่อนไปแล้วเนี่ย ต้องเอาสีผึ้งมากเดี๋ยวมันเปลือง
ไม่วันนั้นหล่นมาสองอัน ได้บ้านสองหลัง
เออได้สองหลังเนี่ย
ไม่ยังไม่ได้สักหลังเลยอาจารย์
ได้เงินเป็น10 ล้านได้รถก็โอเคแล้วรถตัวใหม่ปะเนี่ย
ตัวท็อปสุดค่ะ
รถอะไรอ่ะ
BMW
BMW ตัวท็อปราคาอะไร
4 ล้านกว่า
เออ4 ล้านก็ดีแล้วนี่
4 ล้านกว่า เกือบรวมป้ายทะเบียนก็4.5 ล้านค่ะ
อืม
พอป้ายประมูล
ดีแล้ว จะได้ เห็นไหมช่วยฟรีก็รวยได้ เนี่ยที่พี่ทำให้เราพี่
รวยแล้วอยากมาเช่าพระไง
นี่ โอ้ยต้องหรอก เอารวยแล้วเอาเงินไปให้พ่อแม่
ไม่หนูอยากได้กันของกันคุณไสยไง
เอาอันนี้ หวงไงเก็บไว้ก่อนไงเดี๋ยววันหลังค่อยดูให้เอาให้เป็นปังปังปังก่อนโอเคไหม อ่ะ ลงหัว ตรงนี้ก่อนก็ได้ เอ้ารวยเยอะๆ อย่างนี้ก่อน แค่นี้ก่อน จะพรมน้ำมนต์ไหมอ่ะ
เสน่ห์ เสน่ห์เสน่ห์
จะอาบน้ำมนต์ไหมล่ะ
อ่า
งั้นเอาคลิปนี้จบก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำมนต์กัน
ได้
โอเค ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับครับสวัสดีครับ